สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้เฮาก็มาพบกับช่องรุ่งนภา ชาแนล คือเก่าเนาะจ้ะ มื้อนี้ก็ฮอดเวลาไปเอาเป็ดมาเลี้ยงแล้วเนาะจ้ะ สาวรุ่งนภาก็สิพาพี่น้องไปเอาเป็ดเนาะจ้ะ ค่ะพี่น้องตอนนี้ก็ฮอดนางรองแล้วเด้อจ้ะบัดนี้เฮาสิเป้าไปเอาเป็ดฮอดนครนายกเลย อาจสิฮอดตอนบ่ายๆล่ะพี่น้อง เป็ดจักร้อยโต
สาม
สามร้อยโตพี่น้องสามร้อยสี่ร้อยโตเป็ดไข่พี่น้อง
สี่ร้อย
ตอนนี้ก็มาฮอดแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง ก็มาถ่าเอาเป็ดแล้วพี่น้อง
ถาวเยอะอำเภอบางน้ำเปรี้ยว จังหวัดนครนายก
อยู่อำเภออันบางน้ำเปรี้ยว นครนายก
อืม ตอนนี้ก็กำลังถ่าเขา มาหาอยู่ เจ้าของเป็ดกำลังขี่รถมาครับ
มาเอากับพี่สาวเจ้าของนี่ล่ะ
อืม อืม
ไปพี่น้องบัดนี้เจ้าของเป็ดก็พาเฮานำนำหน้าไปเบิ่งเป็ดแล้วเด้อจ้ะ กำลังว่าสิพากันไปเบิ่งเป็ดแล้วก็ไปเอาเป็ดไปสุรินทร์ มื้อนี้สาวรุ่งนภาก็มากับ มากับไผแหน่ มากับบ่าวมอด
สวัสดีครับ
บ่าวเอ็มอยู่ไสล่ะคือบ่เข้ากล้องแหน่ล่ะ
สวัสดีครับ
ไหคือบ่เห็น
เห็นบ่สวัสดีครับ
นะ มารอเอาเป็ดเด้อจ้ะพี่น้อง กำลังตามอันเจ้าของเป็ดไปอยู่
นำก้นรถเป็ดไปอยู่
นำก้นรถเป็ด
ก็ย้านมันสะท้อนแสง
ไปพี่น้อง ตามรถไปเรื่อยๆล่ะ อำเภอวังน้ำเปรี้ยวว่าติ
จังหวัดนครนายก
เพิ่นเลี้ยงเป็ดอยู่นครนายกเด้อพี่น้อง ผู้ใดอยากได้ก็สั่งได้เด้อจ้ะ สั่งร้อยขึ้นจั่งซี้เดี๋ยวไปส่งฮอดหม้องพี่น้อง เป็ดไข่
อ่า
เอาล่ะพี่น้องบัดนี้ก็ถึงที่หมายแล้วเด้อจ้ะ หม้องเป็ดเฮาอยู่
เบิ่ง อืม เบิ่งซูมเบิ่งคอกเป็ด
เบิ่งของเป็ดพี่น้อง อันนี้ก็เป็ด มันมีทั้งเป็ดผู้ทั้งว่าเป็ดแม่เด้อพี่น้อง เฮาก็สิมาเอาเป็ดอยู่นี่ล่ะจ้ะไปสุรินทร์ สาวรุ่งนภาก็สิเอาไปปล่อยอันสระหม้องที่เฮาเฮ็ดคอกไว้ พาพี่น้องไปเบิ่งเป็ดกัน
ครับพี่น้อง โอ้ บรรยากาศก็ฮ้อนฮ้อนรถเจ้าของเป็ด โอ้ ไข่เต็มดากรถเลยลักเอาซะบ่หือ ครับพี่น้อง ผมก็มาฮอดฝูงเป็ดแล้ว พามาเบิ่งเป็ด ตัวใหญ่ ตัวกำลังสิไข่พี่น้อง สาวรุ่งนภาก็ถ่ายอยู่ในโฮมพุ่นล่ะกับรถฮ้อนเพิ่นว่า บ่ได้มานำ ผมก็สิมาเบิ่ง ค่ำๆแลงๆจักหน่อยก็สิได้จับขึ้นรถนะครับจับตอนนี้มันก็ฮ้อน แดดฮ้อนไปฮอดก็ คันมันฮ้อนน่ะมันสิตายครับ ครับพี่น้องก็มาชมบรรยากาศ การเลี้ยงเป็ดนะครับเนาะ การเลี้ยงเป็ดเขาก็เลี้ยงในคอกใน ในนา อันนี้เป็นเป็ดน้อยครับ เลี้ยงหลายฝูงนี่สี่หมื่นกว่าตัวครับผม ของเป็ดมันก็ย่างต้อนไว้ ให้มันกินข้าวกินหอยกินปูกินปลาในนานี่แหละครับ ฝูงนี่หลายพวกนะโอ้ยแตกกันยาวเลย เป็ดน้อยเป็ดน้อย ใหญ่ขึ้นสี่เดือนกว่าๆห้าเดือนกับไข่ครับ สี่เดือนกว่าห้าเดือนกับไข่แล้วเป็ดรุ่นนี้ ไข่แล้วก็จับขายครับพี่น้องตัวละร้อยกว่าบาท การเลี้ยงกันสิลำบากหน่อยนึง หมดที่หม่องนี้แล้วก็ติดย้ายไปอีกหม่องอื่น ข้ามจังหวัดข้ามจังหวัดไปเรื่อยๆแหละพี่น้องเอ้ย ก็ลำบากอยู่แต่เงินก็ดีครับ ครับพี่น้องระวังล่อเป็ดล่อเป็ดขึ้นรถนะครับ นี่รถเป็ดไง ที่เดี๋ยวเป็ดกับสุรินทร์บ่แม่นคันนี้เด้ พวน นั่งถ่าเป็ดกินข้าว <laughs> นั่งกินข้าวแล้วครับพี่น้อง นี่แหละครับอยู่ อยู่แบบ ลูกทุ่งลูกทุ่งกลางนา เลี้ยงใสคำใสกันนอนหัน
ไทยดีนะ เป็ดขึ้นรถเด้อพี่น้อง
สวัสดีครับกำลังเอาเป็ดขึ้นรถเด้อครับเด้อ
เอาไฟฉายไปพุ่น ไฟฉายไปพุ่นก็ได้ ไฟฉายไปฉายเออช่วงเพิ่น
บ่บินดอกบ่บินบ่บิน ไปทั้งพุ่นนะ
พี่น้องเห็นบ่น้อครับ
เป็ดขาวมานำ
เบิ่งเด้อครับพี่น้องเพิ่นเอาเป็ดขึ้นรถแล้ว
เครื่องนึงละ
อืมบ่าวมอดกับสาวรุ่งนภา พอดีเพิ่นพามาจับค่ำแหน่จักหน่อยครับ
สิบร้อยหนึ่งยี่สิบ
ได้อีกได้อีก
สี่ ยี่สิบหก เจ็ด
นี่ครับ นี่เนาะครับเอาขึ้นรถแล้วนะครับเนาะ
เอาไป ร้อยยี่สิบกับพ่อ
รอดูครับ ทางนี้ก็ยังว่างอยู่เดะ
ตายกับย่าง ไฟแดงนี่แหล้ว มันแล่นเรื่อยเพราะเป็นหยังเด้มันบ่ฮ้อน เป็ดขาว
กว่าสิได้เอาเป็ดเข้าเล้าเนาะพี่น้องก็จนมืดจนค่ำจั่งซี้ล่ะพี่น้อง กว่าสิได้เฮ็ดสิหยังก็ค่ำอีหลี กว่าเป็ดเพิ่นสิเข้าเล้าได้ กว่าสิไปฮอดสุรินทร์เนาะพี่น้อง จนมืดจนค่ำ มาตั้งแต่เช้าจนว่ากลับค่ำเลยพี่น้องก็ซั้นก็จบคลิปไว้ส่ำนี้เด้อจ้ะ ต้องเดินทางไปสุรินทร์อีก กว่าเป็ดเพิ่นสิเข้าเล้าได้เนาะจ้ะ บัดนี้ก็เอาเป็ดมาบ่ทันครบเลย ลาพี่น้องไปก่อนส่ำนี้เด้อจ้ะ ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งคือเก่าล่ะพี่น้อง ถ้าเบิ่งคลิปต่อไป